สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับสาวใหญ่ขี่จักรยานยนต์เร่งแซงเสียหลักล้มบรรทุก6ล้อตามทับร่างดับสยองคาที่นะครับ เมื่อเวลา 13.30 น.วันที่ 20 ตุลาคม 58 ร้อยตำรวจโทวรฉัตร ฉลวยแสงร้อยเวรสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลัก ชนรถบรรทุก6ล้อทับร่างเสียชีวิต เหตุเกิดบริเวณถนนรังสิตนครนายกมุ่งหน้าขา ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีหลังได้รับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงและแพทย์เวรจากโรงพยาบาลประชาธิปัตย์เข้าตรวจสอบนะครับในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สีดำเหลืองหมายเลขทะเบียนออ่างขอไข่พพาน837นะครับ กรุงเทพมหานครจอดล้มอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ5 เมตร พบผู้เสียชีวิตอยู่ใต้รถบรรทุก ล้อ6ล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวนะครับหมายเลขทะเบียน 89-5524 กรุงเทพมหานครนะครับทราบชื่อต่อมา นางอำพรฐานทองอายุ 54 ปีอยู่บ้านเลขที่ 158 ซอยรังสิตนครนายก 58 ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายบุญช่วยนาค ภาษีอายุ 57 ปีคนขับรถบรรทุก 6 ล้อยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะครับจากการสอบถามนายบุญช่วยให้การว่าตนขับรถบรรทุก 6 ล้อมาจากคลอง 5จะไปทำธุระที่รังสิตพอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ขับขึ้นมาจากจุดกลับรถใต้สะพานด้วยความเร็ว จากนั้นเสียหลักล้มลงและคนขับรถจักรยานยนต์ได้กลิ้งเข้ามาในบริเวณใต้ล้อรถ จนเป็นเหตุได้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับ เบื้องต้นร้อยตำรวจโทวรฉัตร ฉลวยแสง นำร่างผู้เสียชีวิตนำส่งสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งนะครับ